สุภาษิตบทที่ 28 ข้อที่ 18 ผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างไร้ตำหนิจะได้รับการช่วยกู้ แต่คนคดโกงในทางของเขาจะล้มลงอย่างฉับพลัน พระเจ้าทรงช่วยกู้คนเหล่านั้นที่ดำเนินชีวิตอย่างไร้ตำหนิ โอ้หมดกัน คือชีวิตของฉันเนี่ยตำหนิเพียบเลย สงสัยไม่เข้าสเปคในข้อนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฟังอธิบายก่อน พระเจ้าจะช่วยคนเหล่านั้นที่ไร้ตำหนิคือใคร คือคนที่จัดการกับบาปของเขาอย่างที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ อันนี้เรียกว่าคนไร้ตำหนิ คนไร้ตำหนิไม่ใช่คนไม่ทำบาป เพราะว่าพระคัมภีร์บอกชัดเจน มนุษย์ทุกคนทำบาป ดังนั้นไม่มีข้อยกเว้น ต่อให้เราดีแค่ไหนเราก็ยังทำบาปอยู่ดี ดังนั้นอ้าวแล้วเราจะเป็นคนไร้ตำหนิได้ไหม ได้ เมื่อเราจัดการกับบาปอย่างที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ พระองค์กำหนดไว้อย่างไรเมื่อเราทำบาป โอ้กำหนดไว้ง่ายนิดเดียวนะครับ1ยอห์นบทที่1ข้อที่9ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็ทรงโปรดยกบาปของเราและชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น ดังนั้นการจัดการกับบาปก็คือว่าเมื่อผิดพลาดพลั้งบาปให้สารภาพบาปกับพระเจ้าแล้วกลับใจใหม่ เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า โยนไอ้วิถีเดิมทิ้งไปแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถ้ามันล้มลงไปอีกก็ไม่เป็นไรก็สารภาพใหม่ลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า และโดยพระคุณของพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยท่านที่มีท่าทีที่กลับใจอย่างแท้จริงเนี่ยให้สามารถเอาชนะและเลิกบาปนั้นได้ในที่สุด ข้อนี้บอกว่าแต่คนที่คดโกงในทางของเขาจะล้มลงอย่างฉับพลัน คนที่คดโกงตลบตะแลงมีเล่ห์เหลี่ยมหลบหลีกหลบเลี่ยงไม่ยอมกลับใจ ในที่สุดเขาจะตกไปสู่หายนะแบบไม่ทันตั้งตัว มีบาปทำบาปอยู่ในบาปพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เตือน แต่ก็ใช้เหตุผลจอมปลอมทิฏฐิมานะของโลกนี้ขึ้นมาหาเหตุผลจอมปลอมใครๆก็ทำกันไม่เป็นไรโอ้แต่ชีวิตของฉันเนี่ยเนื่องจากโตขึ้นมาในครอบครัวแบบนี้ดังนั้นการทำบาปแบบนี้มันก็ธรรมดาอะไรเงี้ยมีเหตุผลสารพัดเนาะแต่ว่าในใจเนี่ยรู้อยู่ดีว่ามันเป็นของปลอมมันเป็นเหตุผลจอมปลอม บุคคลผู้ตลบตะแลงนะมีเล่ห์เหลี่ยมผู้คดโกงในที่สุดไม่ยอมกลับใจเนี่ยจะตกอยู่ในหายนะแบบไม่ทันรู้ตัว ดาวิดทำบาปอยู่หลายอย่างอยู่ แต่ดาวิดได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้า เพราะอะไร เพราะว่าเขาปฏิบัติต่อบาปที่เขาทำนั้นอย่างถูกต้อง เมื่อเขาทำบาปเขาสารภาพแล้วก็กลับใจ ตรงกันข้ามซาอูลก็ทำบาปเหมือนกัน แต่ซาอูลบิดเบือนคดโกงนะบิดเบือนในการจัดการกับบาปของเขา เมื่อเขาไว้ชีวิตอากักไว้ชีวิตแพะแกะโคต่างๆที่ดีๆของอามาเลกไม่ทำตามที่พระเจ้าบอกให้ฆ่าแล้วก็ทำลายให้หมด พอซามูเอลบอกทำไมท่านจะไว้ชีวิตไอ้พวกนี้โอ้เอาไว้มาถวายพระเจ้าเห็นไหมบิดเบือน มีเหตุผลสารพัดแทนที่จะกลับใจโอ้ผมผิดไปแล้วครับโอ้เพราะความโลภของผมผมก็เลยเอากลับมา ผมเชื่อว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยพระเจ้าจะยกโทษแล้วก็เขายังคงเป็นกษัตริย์ได้ต่อไป แต่ว่าสิ่งที่ซาอูลทำเมื่อทำบาปก็คือว่าเขาบิดเบือนไม่ยอมจัดการกับบาปอย่างที่ควรจะจัดการ สุดท้ายแล้วการพิพากษาของพระเจ้าก็มาถึงซาอูลอย่างรวดเร็วและรุนแรงใน1ซามูเอลบทที่ 31 แล้วเขาก็เสียชีวิตลงดังนั้นคนที่ดำเนินชีวิตอย่างซื่อตรงจะได้รับการช่วยกู้ให้รอดและปลอดภัยซื่อตรงก็คือว่าเมื่อทำบาปก็นำบาปของตัวเองเนี่ยมาสารภาพกับพระเจ้าดำเนินชีวิตอย่างไร้ตำหนิก็คือว่าพอมีตำหนิเมื่อไหร่รีบให้พระเจ้ามาขัดล้างชีวิตของเราให้ไร้ตำหนิทันทีเมื่อรู้ตัวคนเหล่านี้จะปลอดภัยจากผู้ที่พยายามเอาชีวิตของเขาผู้ที่วางแผนต่อต้านเขาหรือแม้กระทั่งจากลูกธนูที่เล็งมาถึงเขาพระเจ้าก็ยังปกป้องเขาให้ปลอดภัยแม้ในยามที่มีภัยพิบัติใหญ่หลวงเกิดขึ้นพระเจ้ายังคงเป็นที่พักพิงเป็นที่ซ่อนสำหรับเขาเขาจะปลอดภัยจากการล้มลงโดยสิ้นเชิงแม้เขาล้มลงพระคัมภีร์บอกเขาจะไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียดยาวเพราะพระหัตถ์ของพระเจ้าจะพยุงเขาไว้ดูเหมือนล้มแล้วมันจะลุกขึ้นมาได้คนชอบธรรมล้มลง7ครั้งแล้วเขาจะลุกขึ้นอีกพระหัตถ์ของพระเจ้าพยุงเขาไว้พระเจ้าจะรักษาเขาให้เขาไม่หลงไปจากทางของพระเจ้าโดยสิ้นเชิงและแน่นอนสุดท้ายเขาจะได้รับชีวิตนิรันดร์ดังนั้นวันนี้หากคุณเป็นคริสเตียนที่ยังคงผิดพลาดพลั้งบาปสิ่งที่ต้องทำคือว่าจัดการกับบาปนั้นอย่างถูกต้องสารภาพบาปแล้วกลับใจใหม่แล้วโดยวิธีแบบนี้เนี่ยแม้คุณยังเอาชนะบาปนั้นอย่างเด็ดขาดไม่ได้แต่จะป้องกันคุณไม่ให้หลงไปจากทางของพระเจ้าโดยสิ้นเชิงสุดท้ายพระองค์จะนำคุณกลับมาแล้วก็คุณจะอยู่ในทางของพระเจ้าตลอดวันคืนของชีวิตของคุณจัดการกับบาปอย่างที่พระเจ้ากำหนดไว้คนที่ทำเช่นนั้นจะไม่เพียงแค่พ้นจากบาปมีชัยชนะเหนือบาปแต่เขาจะพ้นจากผลร้ายของบาปเขาจะพ้นจากคำแช่งสาปพ้นจากพระพิโรธของพระเจ้าที่จะมาถึงและแน่นอนเขาจะพ้นจากนรกและการพิพากษาแต่อย่างไรก็ดีต้องอธิบายเพิ่มเติมก็คือว่าการที่เราดำเนินชีวิตอย่างไร้ตำหนิอย่างซื่อตรงหรืออย่างที่ทำผิดก็สารภาพบาปอยู่เสมอเนี่ยไม่ได้ทำให้เราได้รับความรอดนะครับไม่เกี่ยวกันคนละประเด็นกันสิ่งที่ทำให้เราได้รับความรอดไม่ใช่เพราะการสารภาพบาปแต่เพราะพระคุณของพระเจ้าและการที่เราได้รับความรอดเนี่ยได้รับพระคุณของพระเจ้าโดยทางความรอดเนี่ยเกิดขึ้นโดยทางพระเยซูผู้ทรงเป็นแหล่งความรอดแหล่งเดียวของเราสรุปว่าที่ฉันรอดเนี่ยไม่ใช่เพราะฉันสารภาพบาปแต่เพราะว่าฉันได้รับพระคุณของพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์แต่เมื่อฉันได้รับพระคุณของพระเจ้าและความรอดแล้วฉันจึงมีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อฉันทำบาปฉันจะไม่สามารถมีความสุขจมอยู่ในบาปได้อีกต่อไปฉันจะกลับมาหาพระเจ้าสารภาพแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับพระองค์เสมอคนที่ได้รับความรอดจะมีลักษณะเช่นนี้ในชีวิตวันนี้คุณมีลักษณะเช่นนี้ในชีวิตหรือยังลักษณะเช่นนี้เป็นตัวสะท้อนชี้อย่างชัดเจนทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าเราได้รับความรอดแล้วมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตเราอย่างแน่นอนแล้วเรานี่แหละคือคนที่รับพระคุณของพระเจ้าก็คือเมื่อเราผิดพลาดพลั้งบาปเราไม่มีความสุขอยู่ในบาปเราอยากจะกลับใจอยากกลับมาหาพระเจ้าอยากจะเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าอยู่เสมอถ้าเป็นเช่นนั้นขอแสดงความยินดีด้วยแต่คนเหล่านั้นที่คดโกงในทางของเขาเขาเดินในทางชั่วร้ายแล้ว แซงบิดเบือนทำตัวเป็นคนดีแต่ไม่ยอมกลับใจจากบาปของตนคนเหล่านี้น่าสงสัยว่าเขามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตจริงๆหรือเปล่าทำไมเขาสามารถดำเนินในทางชั่วร้ายแบบเสแสร้งเป็นคนดีได้โดยไม่รู้สึกอะไรเลยซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกในที่สุดเขาจะล้มลงทันทีความพินาศจะมาถึงเขาอย่างฉับพลันโดยเขาไม่ทันรู้ตัวและในเวลาที่เขาพูดว่าสงบสุขแล้วปลอดภัยแล้วหายนะก็จะมาถึงเขาในทันทีจงกลับใจและรับพระเมตตาของพระเจ้าก่อนที่จะสายเกินไป